สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัว รถอเนกประสงค์น่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ ทนทานดูแลง่าย ลองชมตัวนี้นะครับกับ Avanza นะครับ เครื่อง 1,500 ครับ ปี 2010 ครับ รถสวยเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เปิดราคาสดนะครับ โปรโมชั่นงามๆครับ 149,000 บาทนะครับ ราคานี้เลยครับ ผ่อนได้อีกต่างหากนะครับ 3-4,000 โดยประมาณ ผ่อนชิวๆเน้นใช้งานสบายๆเลยครับ ไว้ใช้เดินทางติดแก๊ส LPG ประหยัดสุดๆครับ ลองชมดูนะครับ จะถูกใจใครบ้างหรือเปล่านะครับ เอาไปใช้งานทำเงินทำงานได้เลยครับ ขับขนส่งก็ได้ครับ ขับส่งของก็ได้ครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย เกียร์ธรรมดา ทนทานครับ ดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับ เป็น 7 ที่นั่งรถขนาดกลางๆนะครับ อเนกประสงค์ใช้งานได้ทันทีครับ เอกสารครบครับ มือเดียวป้ายแดง ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากคันนี้ไว้เลยครับ 149,000 บาทนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ จัดโปรโมชั่นมาให้เลยครับ ใครที่สนใจถูกใจไปชมเช็คดูรถทดลองขับขับกลับได้เลยครับ เตรียมเงินมาจากบ้านนะครับ รถสวยคัดและเช็คมาแล้วครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ เน้นใช้งานเดินทางใกล้ๆรับส่งคุณพ่อคุณแม่ รับส่งหลานๆ เอาไปทำเงินทำงานได้เลยครับ รุ่นนี้นะครับ ทนทานนะครับ ดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับ ภายในก็เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ สวยสะอาดระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ ชมเช็คดูได้ครับ รถสวยสภาพนี้ 149,000 บาทนะครับ กับรถปี 2010 มือเดียวป้ายแดงรถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ แอร์แถวที่ 2 เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ไมล์แท้ครับ 230,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ เน้นใช้งานนะครับ สุดคุ้มสุดปังราคานี้ดีงามสภาพนี้สุดยอดแล้วครับ มือเดียวป้ายแดงครับ รถเดิมน็อตไม่ขยับด้านหน้าด้านท้ายสวยเดิม ใครที่หานะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มสุดคุ้มสุดคุ้ม การันตีโครงสร้างถ้าตรวจสอบพบเจอมีโกหกหมกเม็ดคืนเงินให้ 2 เท่าเลยครับ รถสวยรถเดิมรถดีนำมาใช้งานนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใครที่ใช้งานเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ จะเทิร์นจะซื้อจัดไปเลยครับ รถสภาพดีนะครับ ไปดูรถเช็ครถที่มินบุรีนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Avanza นะครับ เข้าไปได้เลยครับ มีข้อมูลแน่นอนนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ จัดเอาไปใช้งานนะครับ 149,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครที่ถูกใจนะครับ คันนี้ซื้อได้เลยครับ แอดมินบริการและดูแลและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ จะส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลได้เลยครับ คันนี้สามารถซื้อไปทำงานได้เลยครับ ซื้อไปร่วมขนส่งนะครับ ส่งของส่งพัสดุส่งเอกสาร ส่งได้เลยครับ ประหยัดซะด้วยครับ เหลือเงินเยอะแยะเลยครับ จะผ่อนก็ยังคุ้มนะครับ วันละ100 กว่าบาทสุดคุ้มสุดปังครับ บอกเลยว่าดีงามสภาพนี้ ราคานี้มีมาไม่บ่อยนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ โปรโมชั่น เปิดเวลาขยายรถถอยรถออกนะครับตอนนี้รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ รีบจับรีบจองนะครับเนี่ยครับสภาพเนี้ยขับขนส่งนะครับ ขับร่วมส่งพัสดุส่งเอกสารนะครับ สุดคุ้มอลังการงานเหลือแน่นอนนะครับ เงินก็เหลือครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ รถสวยแบบนี้ถูกใจให้รีบจับรีบจองจะเทิร์นก็ได้นะครับ ใครใช้ LPG เกียร์ธรรมดาอยู่แล้ว ถูกใจแน่นอนนะครับ เกียร์ธรรมดาดูแลง่าย อะไหล่รุ่นนี้ไม่แพงครับ เช็คชมบินบุรีครับผม